สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีค่ะวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วค่ะพี่น้อง วันจันทร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่แปดก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง ช่วงนี้ลาวสามัคคีไม่ค่อยไหลนะคะทุกคนหลุดเยอะมากพี่น้องขาหยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเซาเมยก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะจอบเบิ่งก่อนพี่น้องช่วงใดเขาค่อยมาตามใหม่นะคะทุกคนค่ะใจให้เด่นสี่และแปดเนาะค่ะมาหนึ่งห้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมมาหนึ่งเนาะค่ะทุกคนเลขหกหลุดนะคะ ช่วงหลุดก็หลุดแบบนี้แหละพี่น้องหลุดต่อกันสองมือแล้วนะคะทุกคนวันที่เจ็ดก็หลุดวันที่แปดก็หลุดนะคะ สำหรับวันที่เก้าถ้า เอฟ ซี อยากตามก็ไม่ว่ากันนะคะทุกคนแต่ว่าแอดมินเองก็อยากให้หยุดเนาะค่ะพี่น้องมันเริ่มหลุดกะใจไม่ดีนะคะทุกคน แอดมินกะเล่นบ่เป็นดอกพี่น้องแต่ว่ากะเป็นห่วง เอฟ ซี เนาะค่ะทุกคน เอฟ ซี ก็เพลาๆลงนะคะทุกคนอย่าบ่ต้องตามหลายพี่น้องตามพ่อหอมปากหอมคอกับพ่อละพี่น้องค่ะ สำหรับวันที่เก้านะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่เด่นแปดและเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวันถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ถ้าชอบตัวเด่นก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคน เรามาดูกันค่ะพี่น้องคะ แปดนะคะแปดห้า แปดศูนย์ แปดเก้า แปดเจ็ด เจ็ดนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสองค่ะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะพี่น้อง คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะ วันนี้ใจมักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ พี่น้องคะถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็ค่อยตามนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะ ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อชอบ บางคู่ก็มีในจับให้บางคู่ก็ไม่มีนะคะ เลขเด่นประจำวัน จันทร์เนาะค่ะทุกคนอยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ด สองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบค่ะ ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่แปดและเจ็ดเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นแปด สอง สอง แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง สอง แปดใจบริจับให้ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะเจ็ดค่ะ เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะคะเจ็ด สอง สอง เจ็ดใจจับคู่ให้เจ็ด เจ็ดเป็นเลขเบิ้ลประจำวันถ้า เอฟ ซี ชอบก็ค่อยตามนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องค่ะมีคู่ใดมากพอเนาะค่ะ สำหรับแปด ห้า ห้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า แปด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบท่านก็ค่อยตามนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบก็ผ่านพี่น้องว่าว่ากันนะคะทุกคนคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ขา ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชควันหมานสุขูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ